อย่าลืมกด subscribe ช่อง Nomad Media Thailand
ทำไมพวกนี้ยังหน้าด้านกล้าใช้คำว่าประชาธิปไตยอยู่ครับทั้งๆที่นี่มันคือพฤติกรรมหรือพฤติการของเผด็จการรวมถึงสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในบ้านเราด้วยครับฝั่งที่อ้างว่าตัวเองเป็นประชาธิปไตยเนี่ยแต่พฤติกรรมเนี่ยมันคือบูลลี่ชาวบ้านมันคือพฤติกรรมที่ไม่เห็นเห็นคนเห็นต่างด้วยไม่ได้อะครับพี่บุญรัตน์
ถอยเถื่อนต้องใช้คำว่าว่าถอยเถื่อนนะคะคือ คือประชาธิปไตยเนี่ยเคยพูดมาเยอะแยะว่าพูดคำว่าประชาธิปไตยต้องต่อด้วยอีกคำหนึ่งว่าประชาธิปไตยมีหลายรูปแบบที่เข้ากับประเทศนั้นๆไม่ใช่ประชาประชาธิปไตยแบบอเมริกาที่จะชี้ว่าประเทศไหนถ้าตัวเองเห็นด้วยปั๊บก็เป็นประชาธิปไตยถ้าไม่ทำตามก็กลายเป็นประชาธิปไตยแบบเผด็จการก็ใช้คำว่าเผด็จการไปเลย แล้วอเมริกากำลังจะมีการเลือกตั้งตอนนี้คนล่าสุดที่โดนคำว่าประชาธิปไตยตราหน้า ก็คือโรเบิร์ตเคนเนดีจูเนียร์ หลานชายของ เจ เอฟ เค ลูกชายของโรเบิร์ตเคนเนดี เขาลงสมัครตอนนี้กำลังชิงเป็นตัวแทนของพรรคเดโมแครต แล้วโวยมากตอนนี้กำลังโวยมากว่า กำลังถูกกลั่นแกล้ง โดยสื่อและใช้คำว่าประชาธิปไตยว่าตัวเองเนี่ยไปนู่นมา ตัวของโรเบิร์ตเคนเนดีจูเนียร์เนี่ยจำได้ไหมคะช่วงที่โควิดระบาดหนัก เขาเป็นคนแรกๆเลยที่ต่อต้านการฉีดวัคซีน เพราะเขาบอกว่านี่คือทฤษฎีสมคบคิด ฉีดวัคซีนขึ้นมาเนี่ยก็คือหนึ่ง ตัวโควิดเขายืนยันว่าเป็นเรื่องของทฤษฎีสมคบคิดคือผลิตในตัวเชื้อเนี่ยผลิตในห้องแลบแล้วเอามาเพื่อหมายจะเข่นฆ่าทำลายล้างคนเอเชียและคนผิวดำ เป็นนโยบายเรื่องการคุมกำเนิดคือต้องต้องไปพูดย้อนรอยนะคะว่ามีพวกสุดโต่งกลุ่มหนึ่งที่เขาห่วงใยว่าประชากรโลกเนี่ยกำลังล้นโลก แล้วต่อไปเนี่ยอาหารการกินจะไม่พองั้นเขาจะมีนโยบายที่เหมือนกันว่าต้องการจำกัดประชากรโลกไม่ใช่จำกัดด้วยการที่เรื่องทำ ทำหมันทำแท้งอะไรพวกนี้แต่มีวิธีการเข่นฆ่าให้คนเนี่ยลดจำนวนลง แล้วไวรัสโควิดที่ที่ที่เรียกว่าอยู่ในห้องเพาะเชื้อมาเนี่ยเป้าหมายแรกที่เขาต้องการคือเอเชียจะคือให้คนเอเชียล้มหายตายจากเยอะแล้วคนหนึ่งที่รู้ดีคือทรัมป์เพราะทรัมป์เป็นคนแรกที่ พูดตอนต้นปีหลุดปากมาพูดเลยว่าให้คอยดูแล้วกันปลายปีที่เอเชียจะมีการอะไรครั้งใหญ่ออกมา แล้วพอเกิดเรื่องเขาถึงบอกเชื่อไงว่าทรัมป์เนี่ยสมรู้ร่วมคิด เรื่องพวกนี้ออกมาโควิด แล้วตัวของเอ่อโรเบิร์ตเคนเนดีจูเนียร์ก็บอกเลยว่านี่คือ การฉีดวัคซีนก็คือการไปสมคบคิดสองด้านคือหนึ่งกับบริษัทเวชภัณฑ์ผลิตยักษ์ใหญ่ ที่เอามาขายยาสร้างกำไรมหาศาลแล้วตอนนี้คนบอกกำลังกำกำเล่นงานมากเพราะว่าโดนพายุถล่มโรงงานพังยับเยินนอกเหนือเราไม่เอ่ยชื่อนะคะบริษัทบริษัทเวชภัณฑ์แห่งนี้ที่เป็นยักษ์ใหญ่ที่ ผลิตผลิตวัคซีนปลอม แล้วก็เอาเชื้อเอาเชื้อที่กลายพันธุ์เนี่ยมาใส่ในวัคซีนแล้วให้คนเนี่ยกลายเป็นว่าเชื้อโควิดเนี่ยกลายพันธุ์ไปแล้ว จากโควิด สิบเก้า กลายพันธุ์เป็นเชื้ออื่นแล้วตัวเองทำกำไรมหาศาล พอเรื่องพวกนี้แดงโลกขึ้นมาหุ้นก็ตกจนกระทั่งตอนนี้เนี่ยตอนตอนที่ใหม่ๆที่ว่ามีการฉีดวัคซีนกำไรมหาศาลเป็นเป็นหมื่นเป็นแสนล้าน มาตอนนี้หุ้นตกมากจนกระทั่งยับเยินแล้วนะคะขาดทุนยับเยินเนี่ย ก็มาเจอพายุถล่มโรงงานพังราบเลยค่ะ นะคะนี่เรื่องกรรมบังตาแต่ตัวโรเบิร์ตจูเนียร์บอกว่าตัวเองเนี่ยโดนตอนนี้โดนในเรื่องของคำว่า ใช้สื่อมาต่อต้านตัวเอง นะคะไม่เป็นธรรมแล้วก็มาเรื่องของความไม่เป็นประชาธิปไตยที่เขาพูดถึงออกมา
อืม
งั้นประชาธิปไตยที่เอ่ยคร่าวๆให้เห็นนี่แค่ไม่กี่ประเทศเนี่ยนะคะ
อืม
คุณเห็นไหมว่าขึ้นอยู่กับการตีความการมองว่ามีผลประโยชน์อะไรแม้กระทั่งเมืองแม่ของคุณเอง เมืองแม่หมายถึงอเมริกานะคะ
อืม
คุณเองก็ยังต้องมีความเอ่อ เรียกว่าความเห็นแตกต่างกันมากในคำว่าประชาธิปไตยว่าเป็นยังไง
อืม
นะคะ
แล้วทำไมเรายังต้องยอมเล่นเกมตามตะวันตกด้วยครับพี่บุญรัตน์คือผมก็เคยพูดแล้วเนอะพูดอีกครั้งหนึ่งก็ได้ว่าผมส่วนตัวลึกๆก็ผมก็ไม่คิดว่า ประเทศไทยจะเหมาะสม ร้อยเปอร์เซ็นต์สำหรับการเป็นประชาธิปไตยด้วยคุณภาพประชากรของเราที่เป็นเช่นนี้แล้วก็ไม่ได้เข้าใจคำว่าประชาธิปไตยอย่างถ่องแท้ครับพี่บุญรัตน์
ท่านผู้สัมภาษณ์ท่านพูดถูกอะ ประชาธิปไตย อยู่กับคนถ้าจะอยู่กับคนโง่ก็ไม่ใช่ประชาธิปไตย นะคะอยู่กับคนและคนส่วนใหญ่คือนักการเมืองและคนที่ตอนนี้กำลังทำอะไรเงินค่ะ เงินคือพระเจ้าที่เราพูดมาตลอดเวลาว่า สิ่งหนึ่งที่เป็นตัวทำให้โลกขัดแย้งมหาศาลก็คือคนกลุ่มหนึ่งที่มีเงินใหญ่และเอาเงินพวกนี้ค่ะมาหว่านผ่าน กลุ่มต่างๆที่เราเห็นออกมากลุ่ม เอ่อ NGO ซึ่งหลายประเทศก็ต้องขับไล่ NGO ออกไปเพราะว่าเป้าหมายของคุณคือเข้าไปแทรกแซง เราทำสื่อเรารู้ไงเขาบอกเลยว่าเวลาคุณจะขอเงิน NGO ง่ายมากที่สุดคือให้เขียนคำว่าเพื่อประชาธิปไตยสื่อเพื่อประชาธิปไตย คุณทำอันนี้เพื่อประชาธิปไตยคุณทำอันนี้ประชาธิปไตยแม้กระทั่งอย่างพวกโรฮิงญายกแค่ตัวอย่างโรฮิงญาเวลาหนีออกนอกประเทศหรือพวกเกาหลีเหนือที่หนีออกมาผ่านชายแดนไทยผ่านอะไรพวกนี้ออกมาเนี่ย เขาบอกเลยพอหนีออกมาปั๊บสิ่งแรกที่พวกนี้เข้าไปหาคือบอกว่าให้พูดว่าประชาธิปไตย
อืม
แล้วคุณก็จะสามารถที่จะลี้ภัยได้ที่นู่นลี้ภัยได้ได้รับการดูแลขอให้พูดคำว่าประชาธิปไตยเป็นคำเดียวเท่านั้นเรื่องอื่นไม่ต้องสนใจแล้วนี่นี่คือการที่เอาเงินมาเพื่อที่จะมาครอบงำโลกให้อยู่ใต้อุ้งมือของเขาไง พูดตรงๆนี่คือยิ่งนับวันเรายิ่งรู้สึกว่ายิ่งต้องเปิดโปงขบวนการพวกนี้ซึ่งเราก็เอ่ยชื่อมาตลอดเวลาหนึ่งหนึ่งนะคะหนึ่งหัวหอกใหญ่มากคือจอร์จโซรอส ยังมีอีกหลายองค์กรนะคะแล้ว NGO แรกๆขึ้นมาเนี่ยเรายกย่องเขาว่าเขามีอุดมการณ์ แต่เมื่อทำไปแล้วจำเป็นต้องเพื่อความอยู่รอดก็ต้องขอเงินออกมา แล้วองค์กรพวกนี้เนี่ยแรกๆตั้งชื่อดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ แม้กระทั่งสหประชาชาติเนี่ยนะคะ พูดตรงๆเดี๋ยวนี้ก็อยู่ภายใต้การครอบงำของเขาทั้งหมด แล้วสหประชาชาติคุณเชื่อไหมว่าเขาบอกว่า เป็นเหมือนเป็นหน่วยงานที่เป็นกลางที่สุดในโลกแล้วกันนะคะให้นานาประเทศสามารถไป ไปประชุมได้นะคะแล้วอเมริกาจะต้องออกวีซ่าให้ทุกประเทศที่ไปเพราะถือว่าเป็นหน่วยงานที่เป็นกลางเพียงแต่ตั้งที่นิวยอร์ก แต่ตอนหลังอเมริกาค่ะฉันไม่ให้คาสโตรมาเดินทางมาไปพูดที่นี่คนที่ฉันไม่ชอบฉันก็ไม่ให้เข้าประเทศอ่ะ คืออยู่ที่เขาเลยเขาคิดว่าเขาใหญ่
คือ คือแค่ที่ตั้งก็ผิดแล้วครับอันนี้ผมก็พูดมาตลอดตั้งแต่เป็นสื่อทำข่าวต่างประเทศมาเลยว่ามันจะมีความเป็นกลางได้อย่างไรครับในเมื่อสถานที่ตั้งก็อยู่ในมหานครนิวยอร์ก ก็เป็นแค่เสือกระดาษ ทำอะไรไม่ได้
คือตอนแรกๆหลังสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยก็มีหลายที่เสนอที่ตั้ง นะคะตอนนั้นหมายถึงว่าทุกคนเนี่ย กำลังรู้สึกว่า กลัวฟาสซิสต์จะขึ้นมาอีกกลัวนาซีจะขึ้นมาอีกหลังสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยจะรวมตัวกันเป็นผนึกแน่นเป็นกลุ่มเดียวกันออกมาที่ตั้งก็แล้วแต่ว่าดูความเหมาะสมในยุคนั้น นะคะแต่ไม่นึกว่านับวันนักการเมืองจะยิ่งกลายพันธุ์กลายเป็นมีสัตว์เข้ามาผสมอยู่ในสันดานของมนุษย์นักการเมืองกลุ่มหนึ่ง
อืม
นะคะ
อืม
นักการเมืองกลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่งนี่ก็ยิ่งพอยิ่งมีอำนาจมากขึ้นมากขึ้นปั๊บก็ใช้คิดว่าวิธีการที่ตัวเองต้องการขึ้นมา คำว่าจัดระเบียบโลกไป
อืม